เครื่องบินรบ FA-18C Hornet เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน ทำให้มันมีความยืดหยุ่นสูงและสามารถทำภารกิจได้หลากหลาย Hornet เริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1980 และแม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแต่ด้วยการพัฒนาและการปรับปรุงทางเทคโนโลยี เครื่องบินลำนี้ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการทางทหารทั่วโลก โครงสร้างของ FA-18C ได้รับการออกแบบให้มีความทนทาน สามารถใช้งานได้ทั้งจากสนามบินภาคพื้นดินและเรือบรรทุกเครื่องบิน การลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินต้องการระบบที่แข็งแรงและมีความแม่นยำสูง Hornet ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ ด้วยปีกที่พับได้และโครงสร้างที่สามารถรับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ติดตั้งก็ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและมีความแม่นยำสูง FA18C ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ที่ให้แรงขับมหาศาล ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วและทำการบินด้วยความคล่องแคล่ว การบินในระดับความเร็วเหนือเสียงไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Hornet และด้วยระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire นักบินสามารถบังคับเครื่องได้ง่ายและตอบสนองรวดเร็ว สิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์การรบที่ต้องใช้การตัดสินใจอย่างฉับไว เมื่อกล่าวถึงการใช้งานจริง FA-18C ได้ถูกนำไปใช้ในหลายสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามในคาบสมุทรบอลข่านตลอดจนปฏิบัติการในอัฟกานิสถานและอิรัก ความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่หลากหลาย ทั้งจรวดนำวิถีอาวุธโจมตีภาคพื้นดินและปืนใหญ่อากาศแกตลิงทำให้ Hornet เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพรอบด้าน นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อยืดระยะเวลาการปฏิบัติการได้อีกด้วย สิ่งที่ทำให้ Hornet โดดเด่นไม่ใช่แค่สมรรถนะทางการบิน แต่ยังรวมถึงความเชื่อถือได้และการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนานและสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ตามเทคโนโลยีใหม่ๆ นั่นทำให้หลายประเทศทั่วโลกรวมถึงพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาเลือกที่จะนำ Hornet มาใช้งาน สำหรับนักบินที่ได้สัมผัส Hornet ต่างยืนยันตรงกันว่าเป็นเครื่องบินที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและมั่นใจ แม้ในสภาวะที่กดดันสูงการตอบสนองของเครื่องบินยังคงเสถียรและทำให้พวกเขาสามารถจดจ่อกับภารกิจได้อย่างเต็มที่ ความสัมพันธ์ระหว่างนักบินกับเครื่องบินจึงไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่ยังเป็นเรื่องของความไว้วางใจและความเชื่อมั่น ในเชิงสัญลักษณ์ FA-18C Hornet ยังถูกนำไปแสดงในงานแสดงการบินทั่วโลก โดยเฉพาะทีมบินผาดโผน Blue Angel ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการแสดงโชว์ทักษะการบินที่สวยงามและน่าตื่นเต้น Hornet จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ยังเป็นสื่อกลางที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและความกล้าหาญของนักบิน หากมองในมิติประวัติศาสตร์ Hornet เป็นผลลัพธ์จากความพยายามของสหรัฐอเมริกา ในการสร้างเครื่องบินรบที่สามารถตอบสนองได้ทั้งภารกิจทางอากาศและทางทะเล ก่อนหน้านี้หลายประเทศต้องใช้เครื่องบินหลายรุ่นเพื่อทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน แต่ Hornet เข้ามาเปลี่ยนสมการนี้ด้วยความสามารถแบบหลายภารกิจทำให้กองทัพสามารถลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและฝึกฝนนักบินได้ แม้ว่าในปัจจุบันจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ เช่น F-35 Lightning II ที่เข้ามาแทนที่ในหลายหน่วยแต่ F-A-18C ก็ยังคงมีที่ยืนในสนามรบหลายประเทศยังคงใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้และพัฒนาต่อยอดเป็นรุ่นใหม่ๆ เช่น F-A-18E F Super Hornet ซึ่งเป็นการปรับปรุงที่ทันสมัยกว่า แต่พื้นฐานของความเป็น Hornet ก็ยังคงอยู่ Hornet จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่ง ความยืดหยุ่นและความน่าเชื่อถือเครื่องบินรุ่นนี้ได้พิสูจน์แล้วในหลายสมรภูมิว่ามันสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยม และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่นักบินทั่วโลกต่างให้ความเคารพและยกย่อง ทุกครั้งที่ Hornet ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามันไม่เพียงแต่เป็นการแสดงพลังของเครื่องจักรกลทางการทหาร แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของมนุษย์ในการปกป้องผืนแผ่นดินและอุดมการณ์ของตนเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้ FA-18C Hornet ยังคงมีชื่อเสียงและอยู่ในความทรงจำของผู้คนทั่วโลก